สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์ คณิตพิชิตได้ ผมครูบอลติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในสถาบันกวดวิชามามากกว่า 10 ปีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องต่อไปกันนะครับ เรื่องต่อไปที่จะเรียนกันนะครับ หลายคนมาดูคลิปที่แล้วน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ว่าครูได้สอนเบื้องต้นไปแล้วว่าเฮ้ยสมการจริงๆคืออะไรนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เอาออกไปจากหัวเลยนะครับว่าสมการมันคือเรื่องยากซับซ้อนออกไปให้หมดนะครับ คิดง่ายๆฮะมันทำได้แค่นั้นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูสมการกันและจำได้ใช่ไหมครับในคลิปที่แล้วครูบอกแล้วว่า สมการของครูครูจะแบ่งทั้งหมด 5 รูปแบบตั้งใจดูนะครับ ถ้าเราเข้าใจทั้ง 5 รูปแบบนี้แล้วก็ครูมั่นใจเลยฮะว่าเราสามารถแก้สมการได้จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นแน่นอนนะครับเอาละครับมาดูสมการรูปแบบแรกกันก่อน สมการรูปแบบที่1นะครับ ครูขอเรียกแบบง่ายๆนะครับ ให้ฟังดูอาจจะดูลิเก หรืออาจจะดูเฉยๆสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าลิเกนี่สนุกมากนะครูชอบดูนะครับ ย้ายไปให้ใจโล่งๆนะครับ <laughs> โล่งๆกึ่งๆจะเหมือนหอนแล้วถูกไหมโอเค ย้ายไปให้ใจโล่งๆนะครับ ความหมายของมันคืออะไรนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ ทุกอย่างที่เราทำทุกสิ่งที่เราดำเนินไป เราจะต้องมีเป้าหมายครับ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันในสมการรูปแบบที่ 1 เราจะต้องรู้ครับว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เป้าหมายทุกคนจดนะครับ เผลอพูดเหมือนในห้องเลยนะครับ เป้าหมายคืออะไรให้เราจดอีกแล้ว ให้เราดูบนกระดานนะครับ เป้าหมายคือ เราต้องทำให้ x โล่งๆครับจำไว้นะฮะ เราต้องการทำให้ x โล่งๆ x จำได้ไหมครูบอกแล้วในคลิปที่แล้วนะครับว่า x คือตัวแปร ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรก็คือตัวที่เราไม่รู้นะฮะ พูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายของมันคือทำให้ x โล่งๆคำว่า x โล่งๆ ตั้งใจดูนะครับคำว่า x โล่งๆ หมายความว่าไง หมายความว่าเราจะทำให้เหลือ x เพียงแค่ตัวเดียว ย้ำนะครับ เราจะทำให้เหลือ x เพียงแค่ตัวเดียว ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าครูเขียนคำว่า x เท่ากับ 7 อย่างเงี้ยครับ คำตอบคือ x เท่ากับ 7 เลยไหมคำตอบคือใช่ฮะคำตอบข้อนี้ของสมการก็คือ x เท่ากับ 7 หรือถ้าเกิดครูบอกว่า x เท่ากับ 19 อย่างเงี้ยครับ สมมติ คำตอบข้อนี้ก็ตอบเลยครับว่า x เท่ากับ 19 นั่นหมายความว่าคำตอบของสมการในข้อนั้นคำตอบก็คือ 19 อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นคืออะไรต้องไม่มีใครติดกับ x เลยนะครับ ตรงนี้นะ แต่คนมีบางคนชอบเถียง เท่ากับไงมันติดกับ x อ่ะ ดูทางซ้ายเป็นหลักนะ ถ้า x ไม่มีตัวเลขอะไรอยู่ หรือไม่มีเครื่องหมายอะไรอยู่ครูถือว่าโล่งโอเคไหมครับ อย่างแบบนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูอีกสักอันหนึ่งก็ได้แล้วถ้าแบบนี้ล่ะโล่งไหมสมมุตินะครับ สมมติว่าครูเขียนคำว่า อะไรดีโอเคแบบนี้ 4x เท่ากับ 20 สมมุติ คำถามถามว่า x โล่งหรือยังไม่ได้โล่งนะครับ x มีอะไรติดอยู่มี4ติดอยู่ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นจำง่ายๆดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าอันนี้ก็ยังไม่โล่งแสดงว่าคำตอบข้อนี้ตอบได้หรือยังยังไม่ได้ครับเราจะตอบว่า x เท่ากับ20เลยไม่ได้เพราะเราจะต้องให้ x มันโล่งก่อนนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้ล่ะ ลบ5ลบโอ้โหนี่ตัวประหลาดสมมติว่าลบ 9x เท่ากับ7สมมุติมีลบมาเกี่ยวข้องสมมุตินะครับลบ 9x เท่ากับ7เลข9ประหลาดหน่อยนะครับคำถามถามว่าโล่งหรือยังคำตอบคือยังฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถือว่าเป็นคำตอบหรือยังยังไม่ใช่เข้าใจความหมายนะครับดังนั้นครับเป้าหมายของเราคือต้องทำให้ x มันโล่งๆก่อนทีนี้ครับเมื่อเราได้ตรงนี้มาปุ๊บเรารู้แล้วเป้าหมายเราคืออะไรนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูหลักการในสมการรูปแบบที่ 1 กันข้อที่ 1 ครับ ย้ายตัวที่อยู่ไกลไกลอะไรฮะไม่ใช่ไกลบ้านนะครับไม่ต้องมาดราม่าในคลิปนี้นะฮะย้ายตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไปก่อนครับความหมายของมันคืออะไรเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูตัวอย่างกันนะครับเรามาเรียนรู้หลักการไปก่อนนะอันที่1ครับย้ายตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไปก่อนย้ายไปเป็นเครื่องหมาย หลายคนอ่านข้อ2ต่อใจเย็น ย้ายตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไปก่อนนะครับย้ายไปต่อด้านหลังเสมอนะครับหรือพูดง่ายๆนะครับภาษาชาวบ้านมีคุณครูที่สอนที่กวดวิชาบางคนนะครับเก่งมากเลย ใช้หลักการว่าย้ายไปต่อตูดนะครับครูก็ชอบนะเจ๋งๆนะครับย้ายไปต่อด้านหลังเสมอนะครับย้ายไปต่อด้านหลังเสมอนี่คืออันที่1อย่าลืมนะครับย้ายตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไปก่อนย้ายไปต่อด้านหลังเสมอข้อที่2ครับข้อที่2คือย้ายไปเป็นเครื่องหมายตรงข้ามจำในคลิปก่อนได้ไหมครับครูบอกแล้วว่าในการที่เราจะแก้สมการนะครับหรือวิธีการแก้สมการเราจะคิดเครื่องหมายตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นครับดูตรงนี้ บวกสมมติว่าถ้าเกิดเราคิดเรื่องของสมการเราจะกลับข้างกันบวกจะตรงข้ามมันคือลบครับ ทุกคนยังตามทันอยู่นะครับบวกคือลบนะครับถ้าเกิดเราย้ายข้างสมการจากลบก็จะกลายเป็นบวก โอเคไหมครับเอาง่ายๆก่อนอย่าลืมนะครับคู่ตรงข้ามมันบวก ตรงข้ามมันคือลบนะครับลบตรงข้ามมันก็คือบวก คูณล่ะคูณตรงข้ามมันคืออะไรครับคนเก่งคนโอเคคูณตรงข้ามมันก็คือหารถูกต้องไหมครับคูณตรงข้ามมันคือหารนะครับบางคนบอกว่าทำไมมันเล็กจังนะครับเนื่องจากว่ากระดานมีพื้นที่จำกัดนะครับยังไม่ได้ซื้อกระดานที่มันใหญ่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นนะครับดูแบบนี้ดูจอขยายในทีวีก็ได้นะฮะ ดูสุดท้ายครับหาร เครื่องหมายตรงข้ามมันคืออะไรครับเครื่องหมายตรงข้ามมันคือคูณนะครับ โอเคอันนี้คูณนะครับ ต้องเขียนคูณไว้นะครับต้องเป็นคูณเขียนคูณไว้เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวบางคนบอกว่าหารกลายเป็น x <laughs> งานงอกนะครับอ่ะทบทวนบวกกลายเป็นลบลบกลายเป็นคูณเอ้ย <laughs> บวกกลายเป็นลบลบกลายเป็นบวกคูณกลายเป็นหารหารกลายเป็นคูณโอเคเรามาทายกัน บวกเป็นเก่งมากครับลบ ลบเป็น ถูกต้องเลยฮะบวกคูณเป็น เยี่ยมมากฮะหารหารเป็น ถูกต้องครับได้คูณ <laughs> ไอ้คนคิดใจเฮ้ยครูพูดคนเดียวได้ด้วยนะครับได้สิฮะจินตนาการว่าทุกคนอยู่ในห้องนะครับแล้วก็เราก็สอนเหมือนกับมีคนฟังอยู่นะครับจริงๆไม่มีใครฟังเลยนะคุณอยู่คนเดียวด้วยซ้ำนะครับโอเคงั้นเอาใหม่บวกบวกกลายเป็นเก่งครับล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 บกลายเป็นบวกบวกคูณคูณกลายเป็นหาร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 กลายเป็นคูณคูณงั้นแก้ง่วงครูถามนะบวกลบเยี่ยมลบบวกเก่งมากครับคูณหาร หารคูณครับเก่งมากบวกลบคูณหารแหละครับ <laughs> อึ้งใช่ไหมฮะคำตอบคือลบบวกหาร และคูณนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจำง่ายๆนะครับย้ายไปเป็นเครื่องหมายตรงข้ามอันที่3ครับ ย้ายจนกว่าจะเหลือเหลืออะไรฮะ เมื่อกี้คุณบอกแล้วว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเป้าหมายคือเราต้องการให้ x มันโล่งๆถูกไหมครับไม่ใช่ย้ายไปย้ายมา x หายไปเลยสาบสูญนะฮะเราไม่ได้มีการฆาตกรรม x กันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคำว่าย้ายไปย้ายจนกว่าจะเหลือ x ตัวเดียวครับจำไว้นะครับเราจะย้ายจนกว่าจะเหลือ x เพียงแค่ตัวเดียวบางคนบอกว่าครูบอลฮะในสมการผมบางทีมันเป็นตัว y แหละก็เปลี่ยน x เป็น y สิฮะไม่ได้ยากเย็น ย้ายจนกว่าจะเหลือ y ตัวเดียวถ้าสมการผมเป็นแมวน้ำล่ะฮะก็ย้ายไปจนกว่าจะเหลือแมวน้ำตัวเดียวก็ได้ครับเอาที่สบายใจนะโอเคเพราะฉะนั้นครับตรงนี้คือสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับใน3ข้อทบทวนก่อน อันที่1ครับ เป้าหมายคืออะไรทำให้ x โล่งๆนะครับข้อที่1คือย้ายตัวที่อยู่ไกลที่สุดไปก่อนย้ายไปต่อด้านหลังเสมอนะครับข้อที่2ย้ายไปเป็นเครื่องหมายตรงข้ามบวกเป็นลบลบเป็นบวกคูณเป็นหารแล้วก็หารเป็นคูณนะครับและข้อที่3ยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับ ย้ายจนกว่าจะเหลือ x เพียงตัวเดียวทีนี้เรามาดูข้อที่4กันข้อที่4เนี่ยครูขอสอนนิดนึงนะครับสำหรับเด็กป .2 ป .3 ที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับจากคำแนะนำของใครก็แล้วแต่นะครับข้อที่4เนี่ยยังไม่ต้องไปกังวลนะครับครูจะสอนข้อที่4ไว้ก่อนเพราะว่าบางทีเราจะต้องใช้เรื่องสมการในการสอบเข้าม.1 นะครับหรือในการทำข้อสอบในระดับม.ต้นเพราะฉะนั้นข้อ4จำเป็นต้องพูดก่อนนะครับข้อ4กำลังบอกว่าอะไรบอกว่าข้อควรระวังตัวเลขหน้า x ตัวเลขหน้า x คืออะไรยกตัวอย่างเช่นตัวเมื่อกี้ฮะ 4x อย่างเงี้ยครับ ตัวเลขหน้า x คืออะไรตัวเลขหน้า x ก็คือเลข4ถูกต้องไหมครับหรือถ้าเกิดครูเขียนว่าลบ 5x อย่างเงี้ยครับ ตัวเลขหน้า x คืออะไรก็คือลบ5อย่างเงี้ยครับทีนี้มันหมายความว่าไง4กับ x มันติดกันอย่างเงี้ยคืออะไรลบ5ติดกับ x อย่างเงี้ยมันคืออะไรนะครับจำไว้เลยนะตัวเลขหน้า x ถ้าติดกันคือ การคูณครับ จำไว้นะครับถ้าตัวเลขติดอยู่หน้า x นะครับหรือพูดง่ายๆคือตัวเลขติดกับ x เราจะถือว่าเป็นการคูณนะครับเพราะฉะนั้นครับติดกันคือการคูณตัวอย่างเช่นก็อย่างที่ครูเขียนบนกระดานนะครับก็เช่นก็ 4x ลบ 5x อะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วแต่นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อ ถ้าตัวเลขหน้า x ย้ำนะครับตัวเลขหน้า x ตัวที่อยู่ด้านหน้า x ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า x มันคือการคูณนะครับตัวเลขหน้า x ติด อะไรครับติดลบเอาละงั้นครูลบตรงนี้นะ ให้มันแคบลง ตัวเลขหน้า x ติดลบความหมายของมันคืออะไร เมื่อกี้ครูยังเขียนได้อยู่ครับ มันคืออะไรฮะ เมื่อกี้ลบอะไรครับเนี่ยลบอยู่ ลบอะไรครับลบ 5x ไงเช่นลบ 5x มีลบอะไรครับ ลบอะไรก็ได้ครับลบ 2x อย่างเงี้ย หรือลบ x ลบ x น่าสนใจมาก คนเก่งดูตรงนี้ครับ ลบ x คืออะไร ใครตอบครูบอลได้บ้าง ลบ x ตัวเลขที่อยู่หน้า x คืออะไรครับ เลขไม่ใช่ไสยศาสตร์นะฮะ ไม่ใช่คนอวดผี ไม่ใช่ผีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ลบ x เฉยๆของมันจำไว้นะครับ มันคือลบ 1x มันคือมีเลข 1 อยู่ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่า 1 คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นจริงไหม ดังนั้นครับ ลบ x ก็คือลบ 1x นะครับ ย้ายไปจำไว้เลยครับ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เป็นตัวเลขที่ติดลบอยู่หน้าตัว x เวลาย้ายหลายคนจะมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือ เฮ้ย มันจะย้ายไปเป็นลบจากลบเป็นบวกหรือเปล่า หรือจะย้ายจากคูณกลายเป็นหาร อะไรกันแน่ งงกับชีวิตมากถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นครับจำไว้ง่าย ถ้าย้ายไปมันจะเปลี่ยนแค่เครื่องหมายเดียวจำไว้นะครับ ย้ายไป คูณจะกลายเป็น หารครับ และจำไว้เลยครับว่าเครื่องหมายลบ ไม่ เปลี่ยนแปลงอีกครั้งนะครับ เวลาเราย้ายไปยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าครูพูดคำว่าลบ 5x เวลาเราย้ายนะครับ เราจะย้ายลบ5ไปจากคูณกลายเป็นหาร เครื่องหมายลบไม่ เปลี่ยนแปลง หลายคนครับมาถึงตรงข้อที่ 4 หรือข้อควรระวังนี้อาจจะยังงงและสับสนอยู่นะครับ มันเลยเป็นจำเป็นให้ครูจะต้องสร้างอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่เป็นหัวข้อย่อยในรูปแบบที่ 1 เดี๋ยวเราค่อยๆติดตามกันนะครับว่ามันคืออะไร แต่เอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ไหนๆเราเสียเวลามาดูแล้วนะครับจำง่ายๆก็คือจำแค่ 3 ข้อก่อนในรูปแบบที่ 1 นะครับ เป้าหมายก่อนทำให้ x โล่งๆนะครับ ข้อที่ 1 ย้ายตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไปก่อน ย้ายไปต่อด้านหลังเสมอ นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ ย้ายไปเป็นเครื่องหมายตรงข้าม บวกกลายเป็นลบ ลบกลายเป็นบวก คูณ กลายเป็นหาร และหารก็กลายเป็นคูณ ตรงนี้จำได้นะครับ อันที่ 3 ครับ ย้ายจนกว่าจะเหลือ x ตัวเดียว เอาแค่นี้พอ ส่วนข้อที่ 4 คืออะไรนั้น ถ้าจำได้ก็เก่งฮะ แต่ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่สอนอธิบายถึงข้อที่ 4 เยอะมาก อีกคลิปแยกไปอีก ตอนหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับในวันนี้ครูเชื่อว่าหลายคนที่ได้ดูคลิปนี้น่าจะพอเข้าใจในสมการรูปแบบที่ 1 นะครับ อย่าลืมนะจำง่ายๆครับ ย้ายไปให้ใจ โล่งๆนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าไอ้ย้ายไปให้ใจโล่งๆเนี้ยหรือสมการรูปแบบที่ 1 ที่ครูกำลังสอนเนี่ย ความหมายวิธีการคืออะไรบ้าง แต่อย่าลืมนะครับจำพื้นฐาน 3 ข้อนี้ให้ได้ แล้วคุณจะรู้เลยครับว่าสมการง่ายสุดๆครับ และสามารถที่จะทำได้อย่างแน่นอน เอาละครับก่อนจากกันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เราสามารถติดต่อกันได้ 2 ช่องทางนะครับสำหรับใครก็ตามที่ได้ดูคลิปนะครับ ติดต่อในช่องทางแรกนะครับ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของครูคือบอล Tutor Math นะครับ หรือไม่ก็ ติดต่อทางอีเมลเลยก็ได้ครับ เพื่อขอรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะ ครูเคยบอกจุดประสงค์แล้วว่าครูทำไว้สอนลูกชายในอนาคตนะครับ และครูเชื่อเสมอครับว่าความรู้ยิ่งให้ยิ่งได้กลับมามากกว่าที่เราคิดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นครับติดต่อทางอีเมลคือ kruball.sense@gmail.com นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับสมการรูปแบบที่ 1 ตอนนี้น่าจะอยู่ในใจของเราแล้ว และเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใน กฎของรูปแบบที่ 1 ที่ครูสอนไปเนี่ยเราใช้ในการเขียนแก้สมการยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมสโลแกนคณิต พิชิตได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย